กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องป้องปายเมิดสุผู้สุคนเนาะข่อยขาวคนลาวพากินเด้อพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินเนี่ยพี่น้อง นี่ลูกอะไร ลูกไหน ลูกไหน ลูกนี้แหละ ลูกอะไรลูกไหน ลูกนี้แหละ เป็นลูกไหนนะจ๊ะบ่แม่นแอปเปิลเด้อพี่น้อง แอปเปิลคือตัวนี้น้อยๆเนาะ อันนี้เป็นลูกไหนคือกันเนาะ ลักษณะคือแอปเปิล เฮ้ย ถิ่นกำเนิดมาจากไหนเราไม่รู้จัก เรามีหน้าที่กิน สรรพคุณเป็นยารักษาโรคอะไรเราไม่ทราบ <laughs> เรามีหน้าที่กินมามาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันเว้าเล่นเด้อ รสชาติคือว่า เปรี้ยวอมหวานฝาดหน่อยหนึ่งพี่น้อง กินกับพริกเกลือกะปิ แซ่บพี่น้อง คนเขาพาแบบเนี้ย แล้วก็จิ้มจังซี่พี่น้อง มื้อนี้งดพริกงดเผ็ดมื้อหนึ่งเด้อพี่น้องแต่ว่าอันนี้ก็เผ็ดอยู่หน่อยหนึ่ง กินซื่อๆมันก็แซ่บอยู่เด้อ แล้วแต่ผู้มัก แต่ทางที่ดีคือให้จิ้มพริกเกลือสิเนาะ อันนี้เป็นแอปเปิลหน่อยพี่น้อง แอปเปิลมันเนี่ยเนื้อมันเปื่อยๆ สู้ลูกไหนทำบ่ได้หรอก แต่บ่ส้มพี่น้อง บ่เปรี้ยว เนื้อมันอยากออกไปวะ มันสิสุกเหรอ อยากรู้ว่าเนื้อมันสุกมันสิเป็นจั่งใดเนาะ ซุมเจ้าเคยกินเนื้อมันสุกบ่ ข้อยเห็นรถเพิ่นขาย ข้อยเห็นรถเข็นมันขาย แล้วก็ซื้อมากินมัน คือสิแซ่บ กินกับพริกเกลือกินได้เพลินๆเลยพี่น้อง พริกเกลือจิ้มกะปิ ไม่ใช่ พริกเกลือกะปิ แล้วก็พริกเกลือบ๊วยวะ วันนี้งดส้มตำก่อน <laughs> กินส้มตำคู่มื้อเลย ไตไปทางในสิเป็นจั่งใดพี่น้อง เอาออกแต่ตู้เย็นพี่น้องก็ได้มีน้ำ อันนี้มันยังนิ่มหรอ เนื้อมันฉ่ำๆดีพี่น้องเบิ่งน้ำเนี่ยเนื้อน้ำมันจะเป็นสี บางคนก็เอิ้นลูกพลัม ถูกไหม ลูกพลัม พริกเกลือจิ้มกะปิ มักกินไอ้ มักไหม้ที่ว่าเขาจิ้มเกลือจังซี่นะจิ้มแจ่วจังซี่นะ เป็นประเภทแบบว่าบักส้มโอจังซี่เนาะบักยม บักม่วง อันเนี้ยเนื้อมันคุย มันเป็นแบบว่า อันเนี้ยแซ่บอยู่ แอปเปิลแม่ยัง ไม่เปรี้ยว บางคนก็ทักมาซื้อไข่ บางคนก็ทักมาถามสูตรไข่ดอง บางคนก็ทักมาซื้อหยังวะ ถามว่าไอ้พวก ถามว่าซื้ออยู่ไส บอกไปมันก็สิมาอยู่ดอก เขาเจ้าก็บ่ได้มีคู่มื้อเด้อ 2-3 มื้อเอามาขายเทื่อนึง คือจั่งไข่ลูกอะ ข้อยซื้อมาแต่ชายแดนเขมรพี่น้อง ชายแดนเขมรสู่บ่อนสิมีไข่ลูก สิมีหยังเป็นแบบว่า เอาไปเฮ็ดแบบนี้เนาะ สิมี ได้ถูกพร้อม แต่ถ้าเราสั่งตามเพจ ตามอันเนี้ย ก็แพงหน่อยนึงเนาะ เพิ่นก็จะบวกค่าส่ง บวกหลายๆ อย่าง กินได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ก็บ่ได้อิ่ม แล้วก็บ่ได้ว่าพอเนาะ คือว่าหมากไม้กินให้อิ่มมันบ่อิ่ม แต่มันสิมีปริมาณของมัน เวลาเรากินเราสิหยุดกิน <laughs> สิแบบว่า คือจะกินมะม่วงอะ เผ็ดหยุด แจ่วหยุด อิหยัง ส้มเข็ดแข้วก็หยุดไป ก่อนจากกันก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งการติดตาม หนึ่งดวงดาวให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเฟซบุ๊กแฟนเพจเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชม สำหรับแฟนยูทูบก็หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งซับสไครบ์ ใบบักกูดให้ข้อย ขาวคนลาว โอ้ย ขาวคนลาวพากินแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ข้อยสิเอื้อม <laughs> ข้อยจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้เด้อ บ๊ายบาย